นึกถึงสมุนไพร นึกถึงตำรับไพรหลวง ตำรับไพรหลวง ตำรับไพรหลวง สไนเปอร์ มากิลูทีน ย่าเย็น ดีวา ยาริดสีดวงทวารเพชรสังฆาต และกาแฟเซิ้งคอฟฟี่ กาแฟดีไม่มีน้ำตาล
เอาอันนี้ขันเว้าซ้ำนี่เว้าซ้ำนี่สากรหมอแค้นเว้าซ้ำนี่สากรหมอแค้นเด็กมาแล้วอากาศไปเผยสิเลยสิเลยสิเลยเดินดงเป่าไปแค้นหน่อยอ่านหนังสือไล่สอยเป่าแค้นเสียงพ้อยพ้อยสาวนั่งจะเอาได้แม่นเขาใส่เขาใส่เขาใส่นี้ไปชมป่าไม่เป็นทันทีทันละพอออกจากคันได้ลำแหล่เลี้ยวมีละกะยอมหันบันแก่ทางกลางดาวจังละว่ามือจังละว่ามือขวาดาวลำด่วนหอมหวนหอมหวนหอมหวนคือจังมือพี่ส่วนนางน้องบ่เศร้าดงเอ้ยดงมึงสร้างหอมอูดเอามีตั้งแต่แนวเดียวสาวนางเที่ยวทั้งลัดป่าพงดงกว้างสักกุณามันถ่วงไฟเดดันป่าหรือแม่นเสือสาสร้างน้ำเป่าเพดผีหรือแม่นเสือสาสร้างน้ำนอแนวคนจังใดเอาต้นเขียวหมู่เดียวมาเที่ยวดันหูได้ยินเสียงนั่นเดินดันดันปอยอนันนานั่นนาย่อขาหยกยางใหญ่เดินเลื่อยบ่เศร้าได้ยินเสียงนกเขาแก้มบังออลอมาละออมาละออมาละออแอกันยาให้ทั้งห้องบัดฟังไปบัดฟังมาว่าแม่นเสียงสละนอใช่อื่นว่านางเอ้ยท่าไอแน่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 ว่าแล้วมันใช่แท้แท้มาอื่นกูคาสาวนางหยุดอยู่ท่าเข้าหนึ่งเลยหายนกไตไว้มันตัวหลอกกูเดินซาเสกท่าทางหน้าไว้คอนห้องว่าอีละมาลัดทัดท่าของอาแต่กลางนกอันนี้มันสั่งมากล่าวอ้างห้องว่าตักตัก ตักตัก ตักตักของละผู้ใดนอบักเสียกไปผู้ผู้สู้สร้างจ่าคำนั้นปินตาหน้าในอีนางไก่จากขันก็เลยดันดวนไปสีนานวลแค้นส่วนไว้ก่อนเท่านั้น นา สวดสวดให้หมอแค้นนะคะ อาจบลงไปเป็นการล่ำแค้น ถือว่าอนุรักษ์ไว้ซึ่งคำว่าหมอลองหมอลำหมอลำสมัยเก่าเนาะแม่เนาะ สมัยตะกี้มีแต่แค้นดวงเดียวเครื่องดนตรีหากเยาวชนคนรุ่นหลังบ่อนุรักษ์ไว้บ่จันลงไว้มันกสิสูญหายไปจากภาคอีสานของเฮานะคะบัดนี้ตกมายุคสมัยนี้มีดนตรีหลายสิ่งหลายอันผสมผสานเข้าใส่กัน เรียกว่าหมอลำกรประยุกต์ หมอลำกรซิ่งตามยุคตามสมัยไปเนาะพี่น้องเนาะเอาบัดนี้อาจารย์นักดนตรีเฮาพร้อมแล้วสีมาลึงตึงตังเข้าใส่กัน ขอเสียงคนมักมวนแน่จ้า คนหักผัวเขาขอเสียงแน่ เฮ้ยมาใจเดียวกันแถววังใดพี่ เฮ้ย เฮ้ยยางมาละมาสี่บับบับบับคือไทยเฮียนเดียวกันแต่สันเด ลาคิดเห็นคำพี่ชายเว้า สิขันเอาน้องเป็นคู่ สู้พี่มี เมียพี่หายเสียวได้ บอนจังใด ลาแนวว่ามักแล้วบ่ได้ มันเอาอังอยู่ใน อกปานตกขุมหน้าโลกมันแผ่เท่า ในใจมา ลาใจของนางมันลุ่มเล่า มักหัวเขาเราใจกลัว ไผสิมาเมามัว ไผสิว่าสัวซา ก็ตามแล้ว น้องบ่สน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
หมอลำหอมจันทร์ดาวดวงเด่นค่ะ
หมอลำธีรวัฒน์เวรุวันครับ
มามื้อนี้ก็อยากฝากไว้ในเด้อสำหรับกาแฟ เซิ้งคอฟฟี่ กาแฟดีเพื่อสุขภาพ
เซิงคอฟฟี่ กาแฟดีเพื่อสุขภาพ
จ้า ไม่มีน้ำตาล
บ่มีน้ำตาลดีครับ
เออ
แม่นอยู่
สำหรับผู้ที่มีโรค เป็นโรคความดัน
ความดัน
เบาหวาน
เบาหวาน
โรคเอ่อ ไขมันในเส้นเลือด
ครับ
จั่งซี้
แล้วผมชิมเบิ่งนี่ก็หอมหอมเด้ รสชาติดี
แม่น
หอมเหี่ยวเอาหอม
<laughs> แม่นอีหลี
อีหลี
เออ รสชาติดี ผู้ที่รักสุขภาพ
ครับฝากไว้กับพี่กับน้องทางบ้านเนี่ยด้วยครับ
ฝากไว้ ค่ะ
ครับแฟนเพลงแฟนหมอลำพี่น้องอยาก เอ่อบริโภคกาแฟแซ่บๆครับกาแฟเพื่อสุขภาพ
แม่น
ครับเป็นเบาหวานก็กินได้ครับ
กินได้
กินได้ครับผมเพราะว่าน้ำตาลศูนย์เปอร์เซ็นต์
ค่ะ อันนี้บำรุงสายตาพร้อม
ครับ
บำรุงสายตา
ชะลอความแก่
แม่น แล้วก็เฮ็ดให้เราย่อยง่ายแล้วก็ถ่ายง่าย
ครับทายไง
ขับถ่ายง่าย
ขี่บ่ออกสองมือสามมือนี่กินนี่
แม่น ผิวพรรณก็ดี
หานาทีเข้าห้องน้ำรถ
อืม ผิวพรรณก็ดี
เป่งปัง
เปล่งปลั่ง
สดชื่นแจ่มใส
แม่น เพราะว่ากินลงไปแล้วมันสิไปเพิ่มคอลลาเจน
ครับกะปีกระเป๋าฟังได้ซื้อแล้วครับกาแฟเซิงครับ กาแฟเซิง
<laughs> ผลิตภัณฑ์ดีๆค่ะ เพื่อสุขภาพมาแนะนำให้แฟนคลับแฟนหมอลำ
ครับ
ได้ดูแลสุขภาพกัน อันนี้ดี เพื่อสุขภาพนะคะ
ครับเป็นกาแฟสมุนไพรครับผมฝากไป
รสชาติเป็นไดรสชาติ
แซ่บครับหอมครับ
เออกลมกล่อมบ่เออ
รสชาติกลมกล่อมครับ
นั่นล่ะ ของดีบอกต่อ ให้พี่ให้น้องเฮาได้ลองซิมเบิ่งเด้อ
ครับฝากไว้ครับพี่น้องครับ
อยากสุขภาพดีลองเบิ่ง
เซิงกาแฟกาแฟเซิงครับ
กาแฟเซิ้ง
ฝากไว้กับพี่กับน้องนะครับ
คอฟฟี่ค่ะ
โทรมาด่วนที่ ศูนย์หกหนึ่ง เก้าสี่ห้า สี่สี่ห้าห้า ศูนย์หกหนึ่ง เก้าสี่ห้า ห้าสี่สี่ห้า และ ศูนย์เก้าเก้า สี่เจ็ดสี่ สี่สี่สี่ห้า เก็บเงินปลายทางส่งฟรีทั่วประเทศ
ก็ตามแล้ว น้องบ่สนใจคนเอ่ยโอ้โอ้ยลัน นา ผัวเขาจังเล่าใจประพันธ์โดยอาจารย์ทรงวุฒิพรคุณา ฝากตอนพี่น้องทักทายพี่ทักทายน้องในรอบนี้นะคะ เอาเด้อคะในตอนนี้ตอนนี้มาหนักเต็มที่หัวใจยังบ่อยู่เต็มที่หัวใจยังบ่อยู่คิดน้ำไหลหยอดสู่หัวใจคอยคิดน้ำสู่เพิ่นซ้ำละแนวว่าพวกเขาสู่เพิ่นซ้ำละแนวว่าพวกเขามักอีหลีได้เฮาสร้างเป็นเห็นได้ใจคนนั้นบ่มีหยังมาทอใจคนนั้นบ่มีหยังมาทอมักอีหลีกะดอนอไอผู้บ่าวขาว น้องขอวอนเว้ากับพวกเขาคนนี้ น้องขอวอนเว้ากับพวกเขาคนนี้วอนเถิดนะคนดีอย่าตัดไม่ตีกันเลยขอวอนเถิดนะพวกเขาน้องอยากชมเชย ขอวอนเถิดนะพวกเขาน้องอยากชมเชยหากได้อายมานอนเคยคงชื่นเชยอารมณ์ สมใจอยากได้อายมานอนชม สมใจอยากได้อายมานอนชมคงสุขสันต์พี่ลมสมใจฝันไป ยันแต่ความฝันน้องเลือนลางหายไป ยันแต่ความฝันน้องเลือนลางหายไปย้อนอายเป็นผัวไปเศร้าใจหลายเดเด้อเพมักผู้ทางใจไปวันอกเพมักผู้ทางใจไปวันเจ็บกะสันกว่าเหล่าเคียงแขนสันสายมาพอไอรูปหล่อคนดีมาพอไอรูปหล่อคนดีแสนทวีหัวใจยันแต่ตายไม่ทางน้อง หน่อยๆจังไหนซะมือมือไว้เถอะนี่ระวังยากอยู่แล้วนี่แม่ โจกดีๆได้โจกว่าถือมองมือขาดคอหล่อเด้ อีนี่มันให้สวบเก่งอยู่ได้นี่ น้องขอวอนเบากับพวกเขาคนนี้ น้องขอวอนเบากับพวกเขาคนนี้วอนเถิดนะคนดีอย่าตัดไม่ตีกันเลยขอวอนเถิดนะพวกเขาน้องอยากชมเจอ ขอวอนเถิดนะพวกเเขาน้องอยากชมเชยหากได้อายมานอนเกยชื่นเชยอารมณ์ สนใจอยากได้อายมานอนชม สนใจอยากได้อายมานอนชมคงสุขสันต์พี่ลมสมใจฝันไป ยันแต่ความฝันน้องเลือนลางหายไป ยันแต่ความฝันน้องเลือนลางหายไปย้อนอายเป็นผัวไผมาเศร้าใจหลายเด้อเด้อเพมังผู้ตั้งใจไว้วันโอ้เพมังผู้ตั้งใจไว้วันเจกสันปวดเราแค้นแขนสันสายมาพออายรูปหล่อคนดีมาพออายรูปหล่อคนดีแสนทวีหัวใจ ยันแต่ตายโอ้ยทางน้องเอ้ย โอ้ยเนาะ มานายหมอลำผู้ใส่ฟ้อนอันตรายเลย จักย่ำได้ดอกมือสีสวกตาก่อย เด้ โอ้กาแฟดีด กาแฟเซิงคอฟฟี่ น้ำตาลศูนย์เปอร์เซ็นต์กาแฟเพื่อสุขภาพมีจัดจำหน่ายเด้อพี่น้องเด้อกินแล้วดีดดองดองคือหมอลำอภินันท์นี่ละ ขนาดกินซ่องเดียวเด้นี่ถ้ากินเกินสองซ่องนี่เขาว่าเป็นบ้าเลย เฮ้โอ้เอาใส่เอ็มลอยมันเลยบวกกันเลย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมหมอลำธีรวัตรครับผม
หมอลำหอมจันทร์ดาวดวงเด่นค่ะ
ครับมื้อนี้หมอลำดีหมอลำดังธีรวัตรหอมจันทร์ครับเอาสมุนไพรดีๆมาฝากพี่ต่อน้องครับสำหรับพี่น้องที่มีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพครับ ว่าสิเป็นปวดแข้งปวดขา
ปวดแข้งปวดขาปวดหลังปวดแอวกระดูกทับเส้น
ครับ ยังอีกครับบัดนี้
เบาหวาน
เบาหวานความดัน
ความดันอืม
ตำรับไผ่หลวงครับตำรับไผ่หลวงฝากพี่ฝากน้องไว้เนี่ยก็แล้วกันครับพี่น้องทางบ้านเฮาก็แล้วกันครับ
ค่ะ
ปวดแข้งปวดขา
ปวดแข้งปวดขา ปวดหลังปวดแอว
ยังอีกก็ ปวดหลังปวดเอว
กระดูกทับเส้น
กระดูกทับเส้น
อันนี้นอนบ่หลับก็ยังกินแล้วก็ยังนอนหลับ
นอนบ่หลับกินแล้วนอนหลับ
แม่น
ปาดที่โธ
รักษาสุขภาพ
เบาหวานสำคัญ
แม่น
ความดัน
ความดันเบาหวาน
สำหรับพี่น้องที่กินยาหลายๆครับใส่ใส่ตัวนี้ครับ
มันเป็นสมุนไพร
ครับตำรับไผ่หลวงตำรับไผ่หลวงสมุนไพรดีๆจากธีรวัตรหอมจันทร์กันแล้วกันนะครับขอบพระคุณหลายๆครับพี่น้องครับพอกันไหมเด้อครับธีรวัตรหอมจันทร์ครับ
ค่ะ
โทรมาด่วนที่ ศูนย์หกหนึ่ง เก้าสี่ห้า สี่สี่ห้าห้า ศูนย์หกหนึ่ง เก้าสี่ห้า ห้าสี่สี่ห้า และ ศูนย์เก้าเก้า สี่เจ็ดสี่ สี่สี่สี่ห้า เก็บเงินปลายทางส่งฟรีทั่วประเทศ
เอาฮันนี่ฮันนี่ฮันนี่กันอซ้ำนี่เว้าซ้ำนี่สากอนนอตาเว้าซ้ำนี่สากอนนอตาเอาละนอสัทธาผู้ว่ากันฉันนั่นขนันมาเว้าน้ำกันวันใหม่มาเว้าน้ำกันวันใหม่สัทไทยละพี่น้อง ฟังบ้านบอนเดินโลยนั่นนานั่นนาพ่อข้าแล้วสิสันจอนฟ้อนนำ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 บ้าหมอแคนก็จำก็จำว่าแค้นหน่อยคอยไปเอวนั่นได้ย้อนใส่จังหวะเอวนั่นได้ย้อนใส่จังหวะเอานั่นเลยละมันเป็นสังสะ สังสะ สังสะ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  ไอ้หมอแค้นข่อยมือนี้คือเป็นคือจังบ่ได้กินเข่าวแต่ อามาอีแม่จันหอมมาจ้างแล้วเอวดีๆได้ได้เงินแล้วเพิ่นว่า ขอบคุณอีแม่ทางบ้านโศกนาคเด้อขอบคุณแม่พัดขอบคุณแม่จันหอม กำลังแรงแช่แรงใจให้ลูกให้เต่าเนาะแม่เนาะอายุมันขวัญยืนเด้อ จ้า อาหมอแคน อีแม่พัดกับอีแม่อันจันหอมมาจ้างหมอแคนเดาว่าสันได้เงินแล้วเอลดีๆ เอานั่นเด้อละมันเป็นสังสะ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 ใส่กันหันเจ้าบ้าละอยู่น้ำริมหานริมหานสนใจแม่นบ่เชิญนั่นเด้อกันนั่นเด้อนั่นเด้อเชิญนั่นเด้อละไปล่อข้างหน้าข้างหน้าเสียตาจ้องมองตาผู้นั่งอยู่กันละแม่นด้านหน้าด้านหน้ายาสโหดังอายส่งเสือลายพันแขนพันแขนแม่นแฟนไผนอฉันขอยืมไก่จากขึ้นเด้อพี่ขอยืมไก่จากขึ้นเด้อพี่ห่วงผ้าไอ้ดีใจน้องมากลาย สลายมีแฟนหรือยังสลายมีแฟนหรือยังน้องเป็นบากังมือมองสบตามันปวดอุรามามองเห็นเธอน้องเมื่อมามองจ้องตาน้องเมื่อมามองจ้องตาหรือทำไมพี่จะไม่มองมา วอนพี่มาจ้องเถิดนะพี่จ๋าพนิดายังบางรักจริงน้องจะเปิดหนทางไม่ให้พี่บางมาจำหลอกนะ น้องเป็นหมอลำน้องเป็นหมอลำไม่เคยจะดำหรอกนะพี่นะเอารีบหาผู้ใหญ่มา เพื่อคำสัญญาส่วนเรื่องราคาน้องไม่เอาเรื่องราคาน้องไม่เอา สนไหมเจ้าสาวหมอลำสนบ่สนไม่อายสาวหมอลำสนบ่สิลำล้อถ่ายซ้ำได้จังน้องถ้าหากน้องบ่ต้องห่วงแนวใดบ่ต้องไปทำงานเราอยากงานการสั่งนั่งกะสิไปลำลองหามาเลี้ยงพี่มาแต่ทางไอ้ใจมันซื่อตรงอยากคือเขามีไม่ใจสองประคองความรักละหักเดียวคือน้อง รีบจองนะจ๊ะคนดีให้พี่สีห้องหัวใจไปรีบไป สนไหมหัวใจไม่ห้ามพี่ใจอย่าหาว่าใจดำก็รีบจ้องนำมาสีห้องหัวใจหากใครได้ยินเสียงลำหากใครได้ยินเสียงลำไม่ทันบอกว่าจำตัว ไม่ต้องกลัวเงินทองค่าดองของมันยังเราตกลงตรงกันยังเราตกลงตรงกันค่าดองของมันไม่สำคัญอะไรค่าดองของมันไม่สำคัญอะไร ไม่ว่าเจ้าจะเป็นไผไม่ว่าเจ้าจะเป็นไผหากใครสนใจเร็วไว้เถิดนะ สาวสนเชิญมาสาวสนเชิญมาไม่เกี่ยวหรอกนะข้าระวังถ้ามีใจจับจองจะขอรับรองด้วยใจจริงได้เกียรติของลูกผู้หญิงได้เกียรติของลูกผู้หญิงจะขอรักจริงไม่มีเปลี่ยนแปลงจะขอรักจริงและไม่มีเปลี่ยนแปลง ขันสีแดงจริงแท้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 ขยานเที่ยวแวงไห้แน่เด้อพี่เด้อพี่ผู้เด้อพี่เด้อพี่ผู้เด้อพี่เอากับสาวหมอลำผู้นี้ผู้นี้ละผู้นี้ผู้นี้สิพาไอแม่นแก้วไก่หันได้เป็นละผัวเมียเพียพันน้ำพึ่งพระจันทร์สิพาไอโดดเดิมโดดเดิมมาโดดเดิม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 เอาให้ลืมละผู้ลุงแม่ป้าให้ลืมละผู้ลุงแม่ป้าเห็นป้ายาสิสนแก้มบนบนละแม่นสนน้องบ่อแก้มว่ารอละแม่นสนน้องบ่อขันสนอย่ารอมาจองไว้จองไว้จองไว้มาจองไว้